นี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มานั่งเล่นชมวิว เก็บหอยพร้อมนี่หอยเชอรี่ ก็จะต้ม กับน้ำจิ้มน้ำพริก นะ
เก็บกันเด้อ นี่
บักหอยธรรมชาติเด้พี่น้องนี่พากันเดียวเห็นนี่
บักหอยธรรมชาติบักหอยเคียน
หอยเขื่อนหอยหลวงนี่ล่ะ
โอ้ย
โอ้โห มันคือหลายแต่ย่ายแล้ว นี่ตัดทำความสะอาดล้อนี่ตัดไม้ถิ่มต้นง่าไม้ไว้นี่มันเลยมาจับพอดี ห้องนี้แถวนี่แหละกาเกอคือนี่
ปลามันเนาะ
โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ หลายอยู่ตอนนี้ยาย ไปจับมันจังซี่เนาะ เอาหญ้าเป็นบ่จับเนาะ เพิ่นจับเก็บจับหญ้าตายนั่นน่ะเนาะ ต้มจิ้มน้ำพริกตัวพี่น้อง นี่ หอยเชอรี่เฮาก็แซ่บอยู่ เหมือนบรรยากาศมีฮอดบัว บัวแดง นี่
เอา <laughs> เหี่ยมือ
หอยธรรมชาติ ตัดต้นไม้เดินไว้นี่เนี่ย พี่น้องมัดแล้วก็มาไว้ในนี่ แล้วหอยแล้วมาจับดีๆ นั่นนะ หน่วยใหญ่เด้อล่ะยาย หอยเขื่อนเด้อพี่น้องเด้อ ริมเขื่อนห้วยหลวง พากันมาเล่นกับสองยายนี่ เล่นกับยายหน่อย ยายหลอง มาเล่นนำกัน มาเห็นบักหอยอยู่นี่มึงเด้อ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาแล้วฟูงลงเรียงอยู่ นี่ธรรมชาติ บ่ได้ปรุงแต่งหยัง ขึ้นมาเอง นี่ยาย เอาไหม เพิ่นน่ะ อุ้ย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ยายปีนอัน
เก่ง หน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ปีนก่อหญ้าขึ้นมาหน่วยบักใหญ่ โอ้ หน่วยนี้หน่วยใหญ่เนาะนี่เนาะ
เอ้ย เปีย หน่วยนี้ก็ใหญ่
เพิ่นน่ะ อุ้ย หลายอยู่ตัวนี้
เปีย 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 หน่วยหนึ่งฝังไว้ทางในเพิ่นน่ะ
เพิ่นน่ะ บ่ตั้งใจมาเก็บหอยเด้พี่น้อง แต่ว่าก็ได้เก็บ มันเหลียวเห็นพอดีนี่ นี่ ก็ตัดหญ้าลงไว้ในนี่ ทำความสะอาดหญ้าว่าซั่น แต่มาไว้นี่ หมอหอยเลยมาจับแต่เด้ ไปเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
ไว้นะ
นี่เป็นบักหอยสีทองเด้นี่
งามเด้อเนาะ นี่ได้ต้มหนึ่งผลตัวนี้ยาย
<laughs> ก็ดีแท้นั่งเก็บเอาสิก็ได้ติ
<laughs> เอาลงมานี่คือเก่ามื้อหน้าไม่เก็บเอาไหม บรรยากาศรอบๆนี่บัวแดงพร้อม บัวแดง บัวหุบแล้วสวยจักหน่อยเที่ยง เที่ยงพอดีสิได้กินข้าวเที่ยงพอดีได้เลยบักหอยไปต้มพอดียายเฮา เนี่ยได้ต้มสวยพอดีอ่ะพี่น้องเนี่ย หอยเชอรี่สดๆนั่นเด้อหน่วยนึงยาย โอ้สองหน่วย เอาขึ้นหลายแท้วะ พุ่นโอ้ยฉันพุ่นกะหลายตอนนี้ มันคือดีเถอะเนาะ มาเด้อพี่น้องก็เก็บหอย หอยในเขื่อน หอยอยู่ฝั่งเขื่อนเด้อพี่น้องนี่ฝั่งเขื่อนนี่ อยู่ริมเขื่อนบ่แม่นในเขื่อนเลยริม นี่ ริมเขื่อนมันเป็นหางเขื่อนแล้วล่ะนี่บ่แม่นนั่น บ่แม่นในน้ำลึกโอ้ยเพิ่นปะหน่อยเหรอเพิ่นนู้นน่ะมันใหญ่ปวดๆอยู่เนาะเขาจะเอาได้บ่หั่นน้อยนั้น
ได้ ก็ได้
นะบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่ง นี่ อันนั้นก็ผักบุ้งพักกันนั่งเล่นในแพหน่อยสองยาย พักกันมาเล่น มากินข้าวปลา เลี้ยวไปเลี้ยวมาก็เลยเห็นบักหอยหรือพักกันเก็บหอยซะเด้ เอาบักกะถินมาปอกเหรียญพร้อมเนี่ยผักกะถินปอกว่าแต่ใส่ปลาแดก ว่าแต่ใส่ย่ามเฮ็ดปลาแดกปลาร้า นี่อยู่กระท่อมริมน้ำเลย ผักบุ้งกับบุอึดกิน แต่ว่ามื้อนี้เก็บหอยพร้อม ระวังตกแพ้ได้ใหญ่ ตัวได้หลายเติบอยู่ สิไปต้มแล้วพี่น้องนี่ต้มก็ตำมะฮุ่งไปแล้วนี่เนาะ ได้ต้มหนึ่งโอ้คือถูกแต่เนาะ นี่ว่าป่าเลยปลาซิวกันนี่อันนี้สิได้กินอยู่ได้นี่ กันมามีวิ่งสอนนี่เนาะนี่เนาะ อันนี้ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์แล้ว
เดี๋ยวได้สิติงอีกแล้วสิติงสิเอานี่ขึ้นไปต้ม
ได้สิบักหอยไปต้มบัดที่นี่ ขึ้นไปตั้งเที่ยงคนละบัดนี้ นี่ก็ได้เก็บหอยแล้วยายเฮา ยายสิบักหอยขึ้นไปต้มน้ำเทิงขึ้นมานี่มันอยู่ริมพอดีเด้พี่น้องนี่อยู่ริมดีเด้ริมน้ำเด้เด้ ฝั่งนี้มันเป็นหางเขื่อนแล้วเนี่ย เป็นท้ายเขื่อนเนาะแม่นาง ท้ายเขื่อนแล้ว แต่มันยายถือไปพุ่น ถือหม้อหอยไปแล้วสิไปต้มกินก็ตำมะฮุ่งกับน้ำ สิไปต้มกับน้ำจิ้ม ผักบุ้งก็หลายเด้พี่น้องนี่ก็สิเก็บผักบุ้ง กินข้าวสวยก็จะเก็บผักบุ้งไปตะผัดผักบุ้งแดง ผักบุ้งน้ำมีแตยอดงามๆพุ่น เหมือนอยู่บ้านเฮาบ่อึด คันเฮาดูเก็บบ่ได้ซื้อพร้อม เกิดตามธรรมชาติ แต่ว่าท้ายเขื่อนมันก็อยากฮกๆ แน่ล่ะพี่น้อง มันเป็นหญ้า เป็นผักบุ้ง เป็นอิหยังแล้ว
ก็หากินตามธรรมชาติจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮา เนี่ย บังเอิญเห็นหอยก็เลยเก็บหอยนี่พี่น้อง เก็บอยู่เทิงแพน้อยเด้นี่ บ่ได้ลงน้ำ ดีๆ มื้อนี้เพิ่นน่ะ ปลาซิวก็แล่นวื่นๆ อยู่ น้ำใสๆ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ